โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะเริ่มจากเริ่มจากใช้ Primogem สองพันแปดร้อย นี้ก่อนนะครับอืม ก็อวยพรนะครับ ผมหวังว่า ผมจะไม่หลุดเดทนะ ก็ผมก็ไม่ได้ได้ดูนะว่า คือตอนนี้ผมอะเดทไปเท่าไหร่แล้ว อื้อ อ่า ไม่เป็นไรสิบโลแรก เราเราเข้าใจได้ ผมยังชิวๆ อืม โอ้โห ผมได้อันนี้อีกแล้ว เออ ผมได้สุยเบ้อันนี้อีกแล้วอ่ะ นั่นไงว่าแล้วเชียว โอ้โห สิบโลแรกมาก็เกลือเลย ผมว่าผมเปลี่ยนที่สุ่มดีกว่า ดูเหมือนว่า เอ่อ ร้านเภสัชนี้ น่าจะขายเกลือ เป็นหลัก ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าจะใช่ขายยา เป็นขายเกลือ เราไปที่เกาะอินาซึมะไหมแบบไอที่ซากุระเสี่ยงเซมซีขอโชคอะไรอย่างนี้ อ่ะ
A few moments later.
ขอพรจากศาลเจ้าได้โบเอ่อได้โปรดช่วยดลบันดาลผมด้วย ไหนๆก็ไหนแล้ว ผมขอแวะเสี่ยงเซียมซีเลยแล้วกัน คลิก หมายเลขที่ท่านได้ คือหมายเลข อืม โอเคมาแล้ว โอ้มันมันถือว่าเป็นอุปกรณ์ quest เหรอคิดดูซิ อันนี้ก็ต้องให้มิโกะอ่านใช่ไหม อ่า อ่านให้หน่อยครับ โชคไม่เข้าข้าง <laughs> โอ้ ปลดล็อก achievement แบบได้เจ็บปวดมาก โชคไม่เข้าข้าง โอ้โห ปลดล็อก achievement ได้เจ็บปวดมาก โชคไม่เข้าข้าง อืม แช่แข็งศาลเจ้านี้ดีไหมอืมไม่ได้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  ผมไม่ยังไม่อยากมีปัญหากับยาเอะ มหันตภัย มหันตภัย มหันตภัยเลยนะ มหันตภัยวันนี้เป็นวันที่หมดพลังไร้ซึ่งเรี่ยวแรงทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ คุณไม่สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆได้ หากดันทุรังอาจจะทำให้ล้มป่วย แม้ทุกๆอย่างเอ่อแม้ทุกๆอย่างกำลังดิ่ง ลงจุดซีเอ่อลงสู่จุดที่แย่ที่สุด แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะหากผ่านช่วงนี้ไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีเช่นเดิม นำสิ่งเอ่อสิ่งนำโชคในวันนี้ก็คือริสาเทล หากไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ ถึงเวลาตัดหางที่ต้อง อ่าที่ต้องตัดออกเสียบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่ามันมีวิธีแก้เคล็ดอยู่ใช่ไหมต้องเอามาผูกตรงนี้ อืมเอาผูกไม่ได้ ต้องป้ายตรงไหนนะ ผมรู้สึกว่าต้องต้องเอามาผูกด้วย เราจะเอา ซี เอ็ม ซี ไปสะเดาะเคราะห์อ๋อนี่ไงนี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ เอออย่าอายากะ ระวังระวังระวัง ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แขวนเอาไว้ อืม โชคร้ายจงหายไป อืม โอเค สุ่มสะดกอ่าสะเดาะเคราะห์เรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็มาสุ่มกัน วอนศาลเจ้าเทพเจ้าจิ้งจอก อืม มาเถอะนะครับ หมอไป สิบอันครับ แลกเปลี่ยน สามร้อย เอาละ มา ไป
Wait a minute. Who are you?
เอื้อ จุกจุก จุกจุก อ่า โอเค อย่างน้อยได้ปลดดาวให้ฟรี โอ้โห ม่วงอันเดียวด้วย เออ